สวัสดีครับผมต้นตำรับพันหน้าซ่าหมาว้อ วันนี้ขออนุญาตนำเอาบทเพลงของน้าหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญนะครับเพลงลมรำเพยมาดัดแปลงเป็นเพลงน้ำตาหมาว้อ ซึ่งเขียนไว้อาลัยคุณหมออภิสิทธิ์วัตตะยังซึ่งจากพวกเราไปเมื่อวานนี้วันที่15มกราคม 2564ครับเป็นคุณหมอที่ ผ่าตัด มะเร็งลำไส้ใหญ่ผม ให้หายขาดเมื่อ12ปีที่แล้วครับ เพลงน้ำตาหมาว้อ คำร้องซ่าหมาว้อทำนองเพลงลมรำเพยน้าหมูพงษ์เทพ ซ่าแต่งซ่าร้อง เชิญรับฟังครับ จาก ไปแล้วลมหนาวเจ้าเอ๋ย หมอเอ๋ยไม่หวนกลับหลัง นายแพทย์ อภิสิทธิ์ วัตตะยัง พบคุณหมอทุกครั้ง ช่วงเรารักษามะเร็ง จาก ไปแล้วคุณหมอใจดี ชุบ ชีวีให้เราสุดเจ๋ง วัน นี้เราร้องไห้แต่งเพลง ให้คุณหมอคนเก่ง รักษามะเร็งสุดซึ้ง เพียงรู้ข่าวเราไม่เข้มแข็ง คนร่าเริงอ่อนแรง ข่าวลาช็อกไปคราหนึ่ง หมอก็เจ็บ หมอก็ป่วยไม่เคยรำพึง ทุกคนยังคิดถึง ลมหนาวเดือนมกรา สู่สัมปรายคุณหมอคนดี เกียรติศักดิ์ศรี ดีเด่นนักหนา แสน อาลัยด้วยใจศรัทธา คุณูปการล้ำค่า รักษาคนให้รอดตาย ขอขอบคุณพ่อใหญ่พลพันลาว อดีตตลกคณะซุปเปอร์โจ๊ก อาจารย์ยานาโดม เจ้าของ LD Studio หน้าที่แห่งนี้นะครับที่ให้เกียรติเอื้อเฟื้อเล่นกีตาร์ทั้งสองท่านในเพลงน้ำตาหมาว้อคำร้องซ่าหมาว้อทำนองเพลงลมรำเพยของน้าหมูพงเทพ แม่โดนจำนานนะครับ เพียงรู้ข่าวเราไม่เข้มแข็ง คนร่าเริงอ่อนแรง ข่าวลาช็อกไปคราหนึ่ง หมอก็เจ็บ หมอก็ป่วยไม่เคยรำพึง ทุกคนยังคิดถึง ลมหนาวเดือนมกรา สู่สัมปรายคุณหมอคนดี เกียรติศักดิ์ศรีดีเด่นนักหนา แสน อาลัยด้วยใจศรัทธา คุณูปการล้ำค่า รักษาคนให้รอดตาย ด้วยรักและอาลัย คุณหมออภิสิทธิ์วัตยัง หรือคุณหมอเอจากโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี จากผมต้นตำรับพันหน้าซ่าหมาวอ ขอให้กำลังใจผู้ป่วย ผู้เป็นมะเร็งทุกท่านครับอย่าท้ออย่าเครียด มะเร็งมันกลัวความสุขครับ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพ กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา ขอมอบไว้5 อนะครับ ออาหาร ออากาศ ออารมณ์ อ ออกกำลังกาย อ อุจจาระ 5 อ ขอฝากไว้ด้วยครับมอบบทเพลงนี้ให้ คุณหมออภิสิทธิ์วัตยัง จากโรงพยาบาลนพรัตน์ ซึ่งท่านได้จากเราไป ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางไหนพ่อใหญ่พล ช่องทางไหนครับ
ช่องพ่อใหญ่พลพาเลาะ
ช่องพ่อใหญ่พลพาเลาะ หรือว่าพลพาลาว Channel
พลพาลาว Channel ไม่มีมีแต่พลพันลาวพ่อใหญ่พลพันลาว
ไม่มีแล้ว พ่อใหญ่พลพันลาว
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ นะครับ ทุกช่องทาง
YouTube
YouTube ด้วยครับ
Subscribe Subscribe กดกระดิ่งแน่
ขอบคุณครับ บอกว่า subscribe กดกระดิ่งด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเค อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ให้นำเนี่ยดูกับช่องพ่อใหญ่พลผ้าเลาะสะดกหวาสะดกเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสะดกหวา <laughs>